โดยส่วนใหญ่พระจะเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยท่านจะเข้า7 วัน ภายใน7และในครั้งนั้นมียักษ์2ตนผ่านมาเห็นพระสารีบุตรยักษ์ตนหนึ่งก็กล่าวว่าสหาย เห็นพระเถระรูปนี้แล้วอยากจะตีหัว คือ จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมยักษ์ท่านนี้เห็นพระสารีบุตรจึงอยากตีศีรษะ เพราะอะไรรู้ไหม เคยผูกอาฆาตกันมา ถามหน่อยว่า ท่านทั้งหลาย ท่านเคยถอดพยาบาท ความอาฆาตในใจกับบุคคล ทั้งหลายหมดหรือยังหมดทุกคนหรือยัง ท่านทั้งหลายยังมีใจค้างหรือยังมีจิตพยาบาทกับใครอยู่ไหม มีไม่มี งิดงิดยังมีอยู่ไหม เอายังมีอยู่ไหมกับลูกยังอาฆาตลูกอยู่ไหมยังพยาบาทลูกหงุดหงิดลูกหงุดหงิดสามีหงุดหงิดภรรยา เห็นปั๊บก็งิดงิดขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยมีไม่มี ถ้าเรากำหนัดยินดีในท่านผู้ใดเราจะขัดเคืองในท่านผู้นั้น ใช่ไหม สารภาพมาซะดีมีไม่มีมีไม่มี มีไม่มี มานั่งยิ้มหน้าละลื่นข้างหน้าเนี่ยมีไม่มี มีไหม ยอมนัชยามีไหม บอกมา มีไม่มี
มีเจ้าค่ะ
นั่นน่ะดูหน้าก็รู้เรามี
มีหลายคนด้วยเจ้าค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปเอาออกเสีย
เจ้าค่ะ
โอเค ตกลงมีจริงๆใช่ไหมเนี่ย เนี่ยรีบเอาออกเสีย เอาใครอีกมนนท์มีไหม
นมัสการครับพระอาจารย์
ไม่เหลือ
จริงๆมันไม่อยากจะมีครับพระอาจารย์แต่ว่ามันเหมือนกับ มันไม่ได้อยากจะมีแต่ว่ามันก็ บางทีก็เผลอหงุดหงิดจริงๆอ่ะอันนี้ผมก็เลยต้องตอบว่ามันยังมีอยู่ครับพระอาจารย์
มี
แต่ก็ตั้งใจว่าจะไปถอนให้หมดนะครับจะไม่อยากให้มีเลย
ถอดออกให้หมด สมาทานด้วยแล้วเร็วด้วยนะ เนี่ย
ครับ
ที่พูดเรื่องยักษ์ตัวเนี้ย โอ้โหซวยเลยยักษ์เนี่ย ก็แต่ก่อน มันเป็นคนมีกิเลสด้วยกันเนี่ยมันก็โกรธกันไปแค้นกันไปใช่ไหมล่ะ เหมือนพระเทวทัตเนี่ย ไปฝังแค้นกับพระโพธิสัตว์เขาให้ซวยทุกชาติเลย ฉะนั้นตรงนี้ท่านผู้ใดที่มีโทสะมีความโกรธมีความพยาบาทแม้กับใครก็แล้วแต่ให้ถอดทิ้งซะเดี๋ยวนี้ แล้วสมาทานถอดเสีย เสียหายหมด แล้วฟังธรรมะอยู่เนี่ยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีความอาฆาตพยาบาท ฉะนั้นสังเกตดูไม่ยากถ้ายังกำหนัดยินดีเพลิดเพลินในท่านผู้ใดอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปขัดเคืองคนนั้นแหละ และถ้าขัดเคืองท่านผู้ใดอยู่เดี๋ยวมันก็พลิกกลับมากำหนัด ฉะนั้นบุคคลที่เป็นคู่เวรเนี่ยหาไม่ยากหรอก อยู่ใกล้ๆกันท่านทั้งหลายนั่นแหละ ลูกก็มีพ่อและแม่นั่นแหละเป็นคู่เวร พ่อแม่ก็มีลูกนั่นแหละเป็นคู่เวรสามีก็มีภรรยาภรรยาก็มีสามีนั่นแหละ นั่นแหละวนๆอยู่นั่นแหละก็มีเพื่อนๆฝูงๆอยู่ใกล้ๆชิดกันและในที่ทำงานนั่นแหละไอ้ที่แย่งกันไปแย่งกันมานั่นแหละ ละเสีย อย่ามาทำทีทำท่ามานั่งรู้สึกว่าเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีที่ยังในสภาพในจิตใจยังกุ้มเต็มไปกุ้มรุมด้วยกิเลสคือราคะโทสะโมหะ มันเสียหายไง ที่พูดให้ฟังเนี่ยจะวิบัติออก และเลี่ยงไป ประทุษร้ายแต่คิดประทุษร้ายบุคคลนี้ไม่ประทุษร้ายตอบ ไปโกรธเงี้ยไปงอนกับคนมีศีลเงี้ย ทำทำไม เข้าใจยัง โอ้ไปเล่นอะไรไม่เล่น มันจะแย่เอาไงเข้าใจยัง ไปโกรธไปอาฆาตกับคนที่เขากำลังฝึกตนเองพัฒนาตนเองอย่างเต็มที่เนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้จักท่านจริงหรอก ใช่ไหมล่ะ บางทีก็สายตาของเราบางทีเราก็ฟังอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังตรงเนี้ย ฝึกตนเองให้ดีพัฒนาให้ดีอย่าทำเหมือนยักษ์ตัวเนี้ยเนี่ยยักษ์สองตนเนี่ย ยักษ์เนี้ยผูกอาฆาตพระเถระตั้งแต่ชาติก่อนๆมา ยักษ์ผู้เป็นสหายก็ห้ามว่าอย่าเลยสหายท่านอย่าตีสมณะสมณะนี่มีคุณอย่างยิ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากแต่ยักษ์นั้นก็ยืนยันว่าจะตี แม้ยักษ์ผู้เป็นสหายจะห้ามปรามถึง3 ครั้งก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจได้ ลำดับนั้นไอ้เจ้ายักษ์ตัวเนี้ย ก็ตีศีรษะพระเถระ กำลังที่ยักษ์ตีนั้นสามารถทำให้พญาช้างสูง 7-8 ศอกเนี่ยจมลงในดินได้ และสามารถที่จะทำลายภูเขาให้ทรุดลงได้ว่างั้น ยักษ์ยืนอยู่บนอากาศแล้วใช้ กำปั้นทุบศีรษะ ทันใดนั้นเองความเร่าร้อนก็เกิดขึ้นทั่วร่างของยักษ์ แล้วก็ตกลงไปสู่อเวจีทันที ที่จริงยักษ์ตกลงสู่พื้นดินพื้นดินก็แยกออกปรากฏเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมา แล้วก็ดึงฟึบดูด ลงไปในเวจีทันที ที่จริงเนี่ย ถามว่า ไฟในอเวจีเนี่ยดูดยักษ์ฟุบลงไปเลย หรือว่ายักษ์ต้องใจขาดถูกไฟนรกเผาใจขาดก่อน ถูกไฟเผาใจขาดก่อน ตายก่อน จุติปุ๊บก็ปฏิสนธิในร่างใหม่ ก็เป็นพวกสัตว์นรกตอนนี้ถูกไฟแผดเผาอยู่ นี่เป็นแบบนี้หลักการเป็นอย่างนี้นะ เหมือนพระเทวทัตเนี่ย แผ่นดินแยกฟุบ ไฟก็ฟูบขึ้นมาเผา พระเทวทัตก็มรณภาพ ใช้คำว่าตายอ่ะ ท่านก็ตายปุ๊บ ปุ๊บแผ่นดินก็งับติดแต่จริงไม่ใช่ดูดท่านไปอยู่ในนรก แต่แปลว่าจุติปุ๊บท่านก็ไปปฏิสนธิ เป็นสัตว์นรกที่มีรูปร่างใหญ่โตมาก รูปร่างไม่รู้กี่เป็นยอดๆหรือ แล้วไฟก็เผาอยู่งั้นนะ จะมีท่อไฟเนี่ยเผาเท่ากับลำตาไอ้ปากท่อเท่ากับลำตาเนี่ย เป็นไฟที่พุ่งเข้าใส่อะ ว่างั้นเถอะ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ แล้วก็ไปเกิดในมหานรกพระโมคคัลลานะเห็นยักษ์ทุบศีรษะพระสารีบุตรด้วยตาทิพย์ก็เข้ามาหาแล้วก็ถามพระสารีบุตรว่า อาวุโสตอนนั้นท่านออกจากสมาบัติแล้ว ท่านยังพอทนได้หรือไม่มีทุกข์อะไรอะไรบ้างหรือ พระเถระบอกว่าผมยังอดทนได้ยังพอให้อัตภาพเป็นไปได้ แต่บนศีรษะของผมเจ็บปวด นิดหน่อย ที่จริงปวดเยอะ ปวดนิดหน่อย พระโมคคัลลานะกล่าวชมเชยบอกว่ามีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก แม้พระสารีบุตรก็ชมเชยพระโมคคัลลานะว่ามีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากที่มองเห็นยักษ์เพราะตัวท่านไม่เห็นแม้แต่ปีศาจสักตัวเลยว่างั้น ก็เลยต่างฝ่ายต่างก็ชม ตอนนั้นพระสารีบุตร เข้า ฌานสมาบัติ หรือพระสมาบัติหรือผลสมาบัติ ว่าเอ้าสามประเด็นเนี่ย ใครว่าพระสารีบุตรพระเถระเนี่ยท่านเข้า อุเบกขาพรหมวิหารสมาบัติ ใครว่าท่านเข้านิโรธสมาบัติ เข้านิโรธนะ ใครว่าท่านเข้าพระสมาบัติอรหัตผลอรหัตพระสมาบัติ ใครไม่มั่นใจไม่รู้เข้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แปลกนะ น่าศึกษาในเรื่องนี้ อ้าวเอาใครว่าท่านเข้าอุเบกขาพรหมวิหารสมาบัติ ไม่มียกมือเลยหรือ ใครว่าท่านเข้านิโรธสมาบัติ โอ้เข้านิโรธ ใครว่าท่านเข้าพระสมาบัติ เข้าพระสมาบัติเอาขอ หมอนนท์ทำไมถึงเข้าพระสมาบัติ ขอความเห็นหน่อย <laughs> จริงๆน่าศึกษาเนี่ย น่าศึกษา
นมัสการพระอาจารย์ คำถามยากจังเลยครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะแสดงความเห็นมากเพราะว่าความรู้ยังไม่ถึง แต่ว่า ก็เดาเอาครับพระอาจารย์คือ อย่างนิโรธสมาบัติผมว่าท่านน่าจะกำหนด คือท่านยักษ์มาตีหัวไม่น่าจะออกก่อนถ้าเกิดท่านน่าจะกำหนด7 วันอะไรอย่างเงี้ยถึงยักษ์ตีหัวท่านก็ไม่ออกอันนี้ผมเดานะครับ ส่วนอุเบกขาพรหมวิหารผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยได้ยินครับพระอาจารย์ผมก็เลยไม่มั่นใจแต่ผมว่าตัวพละสมาบัติเนี่ย ดูมีเขา แต่เป็นความเห็นนะครับพระอาจารย์เพราะว่าองค์ความรู้พื้นฐานไม่มีเลยว่าสามอย่างนี้ต่างกันยังไง
แล้วใครจะตอบกันเนี่ยมีไหม เอามีใครจะตอบบ้างมีไหมครับ อ้าว ลองพาตอบดูดิ
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ คิดว่าเป็นพระสมาบัติครับอาจารย์เพราะว่า หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นนิโรธสมาบัติท่านไม่ควรจะเจ็บเพราะว่าต้องมีการอธิษฐานเพื่อไม่ให้อัตภาพแล้วก็ไม่ให้อัฐบริขารเป็นอันตรายเงี้ยครับอาจารย์ ก็เลยคิดว่าไม่ควรจะมีความรู้สึกเจ็บเงี้ยครับอาจารย์ ส่วนอุเบกขาพรหมวิหารเป็นกรรมฐานที่มาสายพรหมวิหาร ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นก็ถ้าเป็นกรรมฐานสายพรหมวิหาร ก็ไม่เวลาที่ยักษ์มาเห็นน่าจะทำให้จิตใจไม่เกิดความอาฆาตพยาบาทครับอาจารย์ ก็เลยคิดว่าเป็นพระสมาบัติครับอาจารย์
ถ้าเป็นพระสมาบัติทำไมท่านไม่มรณภาพ ทุบแรงขนาดนั้นขนาดทุบเขาพังเลยเนี่ย เขาบอกช้างเนี่ยถ้าทุบช้างเนี่ยสุด ยุบไปในดินเลยเนี่ยอันนี้ตัวท่านก็ยุบลงไปในดินเลยนะ บอกว่า นั่งนั่งอยู่เนี่ยฟุบลงไปในดินเลย และตอนนั้นก็ยังไม่ออกด้วยยังไม่ได้ออกจากสมาบัติด้วย แล้วก็ต่อมาพระโมคคัลลานะเห็นไงเห็นไอ้เจ้ายักษ์นี่ตีด้วยตาทิพย์ แล้วเห็นยักษ์ไปอยู่ในเวจีก็เลยมาหา ก็เลยชื่นชมว่าเป็นยังไงบอกว่าท่านบอกเจ็บศีรษะนิดหน่อย เจ็บศีรษะเจ็บนะเจ็บอยู่ โอ้โหท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเพราะงั้น ขนาดโดนตีโดนทุบขนาดนี้เพราะงั้น ที่จริงบางแห่งว่าทุบด้วยมือ บางทีว่าทุบด้วยกระบอง ทีนี้ พระเถระก็เลยชมพระโมคคัลลานะบอกว่า บอกท่านก็มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากที่ท่านเห็นปีศาจเห็นยักษ์ข้าพเจ้าไม่เห็น ไม่เห็น ตกลง ต่อ เป็นนิโรธสมาบัติหรือพระสมาบัติสองตอนแล้วสอง ใครว่านิโรธสมาบัติ อ๋อยังยอมจะหลอกยังยืนยัน ใครว่าพระสมาบัติอรหัตผลสมาบัติ จริงๆตรงเนี้ย หลักฐานไม่กล่าวไว้ กล่าวเพียงว่าเข้าสมาบัติ กล่าวไว้อย่างนั้น ตรงนี้ถ้าชี้อย่างนี้ว่าอย่างที่ท่านวินพูดว่า ถ้าเป็นนิโรธสมาบัติไม่ควรเจ็บ ไม่ควรจะเจ็บ เพราะเวลาบุคคลที่จะเข้าพระสมาบัติเข้านิโรธสมาบัติเขาจะอธิษฐาน คุ้มครองทั้งหมดเลย แต่กำลังสมาบัติกำลังสมาธิของท่านก็จะสามารถ ป้องกันอันตรายได้ทั้งหมดเลย ป้องกันแม้กระทั่งอัฐบริขารป้องกันอะไรต่างๆตรงนี้ด้วย นี่เป็นแบบนั้น คือท่านปลงผมใหม่ๆแล้วเข้าสมาบัติ คงจะเป็นในท่านบอกเป็นข้างขึ้นด้วย ก็แสงจันทร์ก็ส่องมา คนบางคนเห็นน่าจะเลื่อมใสใช่ไหม แต่เจ้านี่เห็นทางหมั่นไส้ซะนี่ ไอ้ตรงนี้แหละ มันเป็นบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งท่านทั้งหลายมีฤทธิ์ มีอานุภาพ ฉะนั้นคนที่มีฤทธิ์มีอานุภาพมีอำนาจ มีศักยภาพทั้งหลายเนี่ย มักจะ มีตัณหามานะทิฏฐิเมื่อเห็นคนอื่นเนี่ย ก็อยากจะจัดการอยากจะไปเล่นงานคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องปกติของคนมีฤทธิ์มีอานุภาพนะ นี่เป็นเรื่องปกติเป็นแบบนี้ เหมือนอย่างยักษ์ตัวนี้ ฉะนั้นถ้าสันนิษฐานเนี่ย มันสันนิษฐาน ที่ท่านบอกว่าท่านเจ็บศีรษะนิดหน่อยเนี่ย แต่บนศีรษะของผมไม่เจ็บนิดหน่อยเนี่ย เจ็บนิดหน่อยเนี่ย กำลังของสมาบัติกำลังของสมาธิทั้งหลายโดยเฉพาะพระสมาบัติเนี่ยสามารถที่จะคุ้มครองได้หรือไม่ ก็ต้องบอกคุ้มครองได้ คุ้มครองได้ ฉะนั้นในฝ่ายที่เขาสันนิษฐานกันโดยส่วนใหญ่จึงสันนิษฐานลงสู่การว่างานนี้ท่านน่าจะเข้าแค่พละสมาบัติ แต่ตอบนิโรธสมาบัติไม่ได้ไปผิดนะอย่างเงี้ย เพราะนิโรธสมาบัติ อาจจะ ท่านอธิษฐานเพียงไม่ให้เป็นอันตราย แก่กายก็ได้เงี้ยไอ้ตรงเนี้ย นั้นบางคนบอกว่าพระสมาบัติเนี่ย เสี่ยง เพราะกำลังแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ทำไมท่านเจ็บนิดเดียวแต่ถ้ามองถึงความอดทนของท่าน พระสารีบุตรนี้ความอดทนสูงมาก ด้านขันติบารมีของท่านนี่ใครๆก็รู้ว่า หาตัวจับไม่ได้ ท่านอดทนมากใจของท่านประดุจดังน้ำประดุจดังแผ่นดินประดุจดังไฟประดุจดังลม อัธยาศัยของท่านเหมือนโคเขาขาดเหมือนเด็กจันทานเนี่ยเหมือนผ้าธุลีเช็ด ของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง มูดบ้างคูดบ้าง นั้นใจของท่านเนี่ยไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านต่อสถานการณ์ต่างๆนั้นสภาพจิตของท่านเนี่ยขนาดนั้นเลย นั้นในบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่มีความเด่นมากในเรื่องของอัธยาศัยอย่างนี้ไม่มีใครเกินพระสารีบุตร ถ้าท่านทั้งหลายดูอัธยาศัยของท่านพระสารีบุตรศึกษาชีวประวัติของท่านแล้วเนี่ยจะทึ่งมาก จะรู้สึกว่า น่าชื่นชมน่าบูชา และปรารถนาว่าจะฝึกตนเองให้ได้อย่างนั้น นี่จะมีอัธยาศัยแล้วก็สภาพจิตจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นอย่างนี้